เอ่ออยู่ในจิตในใจเฮานั่นละอ่าสละออกซะเออที่เฮาเฮาด่าเฮาป้อยเฮาเว้าให้เอ่อคนในเฮือนในซ่านเฮาละมันเกลียดมันขมสละออกเออแล้วเฮาก็จะสิเป็นผู้ที่เอ่อคนในเฮือนในซ่านก็ฮักแพงบ่ต้องกล่าวถึงฮอดให้กันบ้านเออเขาก็สิฮักแพงถ้าหากว่าเฮาเอ่อฮักแพงภายในครอบครัวแล้วรู้จักเว้ารู้จักจ๋าอยู่ในเฮือนในซ่านเออบ่แม่นว่าเอ่ออยู่ในกลางตะกลางหมู่บ้านน่ะมีแต่มิตรบ้านมาเฮือนแล้วมีแต่ศัตรูบ่แม่นเลยเออแบบแบบนั้นบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเอ่อส่ำนี้ละจักเล็กจักน้อยพอได้เป็นเกล็ดทับ
แล้วมาเนี่ยมาเฮาไปต่อโอ้
ครับก็กราบนมัสการพระคุณเจ้า แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวมุกดาหารเนาะที่ได้มาร่วมในการประชุมเพลิงก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราก็มาร่วมทำบุญอุทิศกุศลนะครับให้กับพระครูท่านนะครับ ก็ในนามผู้นำชุมชนของชาวบ้านท่าเรือนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทางมุกดาหารนะครับที่ได้มาร่วมในวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็
หยังนั่งคุยกันเล่นกันซะก่อนอย่าฟังแต่เนี่ยผู้หลายหมู่เฮาก็คุยกันนำบัดแต่ว่าจะฝอยหลายคือพระครูเพิ่นว่าเด้เว้าให้มันพอเหมาะพองามเออใครได้แต่ปิดปากไว้อยู่เออเอออะบ้านทรงก็มีงานศพพร้อมมาเอาบ่ไปหยังมื้ออื่นผู้ใดสิมาอีกก็มาเด้อแต่ว่าเจ้าว่าจักยามใดสิมือปันมูลกับใจเซียนแล้วแล้วสิมือถามเพิ่นอยู่เมื่อวานยังให้หน้าหลายบ่ได้ว่ายังอยู่มูลเพิ่นยังอยู่ให้หนึ่งพุ่นน่ะ
นะครับอาจารย์
เออ
ครับ
แล้วเฮาจะเมื่อเฮ็ดบุญให้เพิ่นอีอยู่บ้านเฮา อาตมาคิดว่าวันที่ประมาณที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เพราะปกติเฮาเฮ็ดบุญอยู่แล้วอยู่บ้านเฮาบุรพาจารย์อยู่แล้ว เฮาก็ตั้งกองบุญเฮ็ดบุญให้เพิ่นมื้อนั่นล่ะ เออ ก็จะเอากระดูกกระเดี่ยวเพิ่นเมื่อนำตั้ง อ่าถาดตั้งหยังอยู่พุ่นล่ะ มองเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างพุ่นล่ะก็มาอีแต่หารถมาเองเด้ เจ้าวาดหาให้มือเดียวพอ เพิ่นบอกบุญกันก็บอกคือคือในอาตมาก็จนตกใจมื้อนั้น อาอันครูกศนเนาะเขามาเนาะคุณครูคุณครูเพิ่นว่าอันบอกบุญเด้อมันไปกินทานมันกินทานใส่เจ้าอาวาสวัดป่าวัดสงตายมันฮึว่า อาตมาก็ยืนจึกแล้วอาตมาฮึว่า กูบ่ทันได้ตายเด้ว่ะ <laughs> องค์กรองค์กรเพิ่นว่า <laughs> เอออ่ะพี่น้องกาฬสินธุ์ก็มามาโม้ได้เพิ่นแล้วบ่พี่น้องกาฬสินธุ์ ฮะ ยังบ่ คันยังพี่ยับมาใกล้ๆข่อยพี่เอาเงิน
บังจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัมเบสันตามรันติจามาริงสุจมาริสเร ยะเดวะหังมาริสามิ นาทิเมตสังสโย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
หน้าอัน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 หน้าหน้าหันมาแต่เศร้าๆ No no
ดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ ได้กินแล้วเป็นตาแซ่บ
จากคนมาใหม่ลงทานมาใหม่ จากคนคนยังลงอยู่นี่เจ้าคนเอาอย่างมา
ครับ
สุดยอดกินปลาแดกเพิ่นยัง
โอ้ยยังมากิน
มาส้มตำมันสุดยอดตอนนี้สุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ ขอถ่ายรูปหน่อย ครับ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  ได้ยินกินเลยก็แซ่บแล้ว <laughs> อยากกิน
นี่เลย
เดี๋ยวเบิ่งเขานะเขาลง บ้านนี่แล้ว
โอ้หอม หอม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 หิวแล้ว
เจ้าเรามาทายกินตำ
เอาข้าวก่อนเอาข้าว
น้ำฮ้อนแล้วก็ได้กินโลด เขาขอต้มมาแล้วน้ำซุปเลย อืมต้มมันฮ้อนแล้วก็ ไปบ้านเฮา
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ้าววางแล้วก็ไปนั่งพุ่นละเก้าอี้คุณโยม เอาโล วางโลด วางแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวพระเพิ่นจะพิจารณาแล้วก็ให้พร
อิชิตังปฏิดังตุมหะ ยะ หาพิกะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอมบัญชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโค สัมเบสัมตามรันติจามาริงสุจมริสเรตเทวาหังมริสามินาทิเมทสังสโย อิชิตังบดิดังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนพระโสยถามณิโชติ ระโส ยถา สัมภโลโค วินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจาย บาลัง
การ ถอดผ้าบังสุกุลเนาะก็จะมีเรื่อยๆเด้อคุณโยมเด้อ อ่าก็จะมีเรื่อยๆแล้วก็วางไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านก็จะพิจารณา อ่า
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทาวายธรรมิโน โอมปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโภ สัมเบสันตามรันติจามาริงสุจามาริสเร